ปทุมธานี คณะกรรมการหมู่บ้านพฤกษา 20 จัดงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลองปีที่ 9 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2566 เมื่อเวลา 09.09 น ที่หมู่บ้านพฤกษา 20 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี คณะกรรมการหมู่บ้านพฤกษา 20 จัดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรองค์จำลอง ปีที่ 2566 นำโดยร้อยตำรวจตรีคณาธิป คล้ายผาประธานหมู่บ้าน พร้อมด้วยสท.ถาพลศรีปิติวิทยานันท์ นายอดิศร แจ้งจันทร์กรรมการหมู่บ้าน และพี่น้องประชาชนหมู่บ้านพฤกษา 20 เข้าร่วมงาน ส่วนบรรยากาศภายในงานได้มีพิธีบวงสรวงหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลอง หลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงหลวงพ่อโสธร ต่อมา เข้าสู่พิธีสงฆ์ ด้านร้อยตำรวจตรีคณาธิป คล้ายผา ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์จำนวน 11 รูป ได้ประกอบพิธีสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับผู้เข้าร่วมงาน และภายในงานได้มีประชาชนมาออกโรงทานจำนวน 150 โรงทาน เพื่อให้ประชาชน ผู้ที่มาร่วมทำบุญได้รับประทานฟรีตลอดงาน สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านพฤกษา 20 ได้มากราบไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จำลอง ที่ประดิษฐานแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้าน
ผม ร้อยตำรวจตรีคณาธิปคล้ายผานะครับ เป็นประธานชุมชนหมู่บ้านสาย20นะครับ นี่คือท่านธนรงค์กองสุขนะครับ ท่านสว่างกระจักรครับสท.ถาพลกิติวิทยานันท์ครับ มีสอนแจ้งจันทร์ครับ ท่านนายนะครับ ทุกท่านก็ครับเป็นคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านพฤกษา20นะครับ วันนี้นะครับเราได้จัดงานฉลององค์หลวงพ่อโสธรประจำปี 2566 นะครับ ขึ้นนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับ ชาวพฤกษา 20 แล้วก็ใกล้เคียงได้มาร่วมทำบุญกัน งานของเราก็จะมีกันทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 นะครับ ที่ได้จัดติดต่อกันมานะครับ เป็นประเพณีนะครับ เดี๋ยวจะให้นะครับท่านเลขานุการของหมู่บ้านพฤกษา 20 ได้พูด คร่าวๆนิดนึงนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับสั้นๆนะครับ ท่านเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับความเป็นมาของ หอพระนะครับหรือพระประธานประจำหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับด้วยแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเรานะครับตอนที่สร้างหมู่บ้านใหม่ๆนะครับยังไม่มีพระประธานประจำหมู่บ้านนะครับด้วยแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อยากจะมีพระประธานเพื่อสักการะบูชานะครับเราก็เลยมีความประสงค์นะครับที่จะสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของพ่อพี่น้องนะครับที่ทุกท่านได้เห็นก็คือเป็นคณะกรรมการหลวงพ่อพุทธโสธรทั้งหมดนะครับที่เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับเสร็จสิ้นปี 2559 ก็มีพิธีเบิกเนตรนะครับโดยมีท่านหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเป็นประธานองค์เบิกเนตรนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมนะครับให้นมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรทุกๆปีจนมาถึงปีนี้ก็ถือว่าญาติโยมนะครับผู้มีจิตศรัทธาโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับให้ความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกปีนะครับก็จะมีโรงทานนะครับประมาณ 150-170 โรงนะครับก็ถือว่า เป็นความศรัทธาที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดปทุมธานีมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับพวกเรานะครับทำด้วยแรงศรัทธาหลวงพ่อพุทธโสธรท่านก็ให้เมตตา พวกเรานะครับชาวลูกหลานนะครับก็ ใครมากราบไหว้นะส่วนมากก็นะครับจะสำเร็จผลทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งโอกาสต่อไปเราก็จะจัดอย่างนี้ทุกๆปีนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ทางคณะผู้จัดงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกดารุณีวัดแก้วนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลำสามแก้วพร้อมทั้งคณะนะครับมีท่านรองรุนชั้นปั้นแตงนะครับแล้วก็ท่านสสเชตวันตือประโคนนะครับพร้อมทั้งพี่น้องนะครับประธานชุมชนและก็คณะกรรมการชุมชนทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะท่านสทเสมอแสงสีนินนะครับท่านก็มาช่วยจัดงาน ให้กับพวกเรามาทุกๆปีนะครับก็ต้องขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญร่วมกับคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้เราในฐานะที่เป็นผู้จัดงานนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญครั้งนี้นะครับจงมีความสุขสำเร็จสมหวังและก็ให้มีความโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนครับขอบพระคุณครับสาธุ
News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี